50 วิเนี่ยผมเตรียมไว้ให้แล้ว50 วิ
เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ไม่เคยเข้าไปในครั้งแรกเลย
เอาแล้วชื่อตรงไหนเนี่ยหาชื่อไม่เจอซะแล้ว
ไหนพี่ดิ่งสวัสดีครับ
สวัสดีสารวัตร
สวัสดีครับคุณน้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโทษทีน้องไม่ได้ใส่แว่นน้องจะ
เอาใหม่เอาใหม่ เข้าไปหากันใหม่เข้าไปหากันใหม่โอบ โอบโอบโอบ โอบแล้วก็ทำเอาหันหน้าเข้าหากัน หันหน้า
รวมกันหน่อย มันยาว ไม่ติดพี่เขา แล้วก็มาเปลี่ยนไม่นั่นจะไหวนะ
ต้องนี้ลง
อันนี้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบแกชอบเบี้ยว โทรไปก็ไม่รับ วันนั้นไปตัดคลิปออกทำไม ตัดออกทำไม
ก็เขาให้ตัด
ใครบอกให้ตัด
เจ้า
ที่บอกไม่ให้ตัด
พี่โย
ของคลิปบอกไม่ให้ตัด
พี่โย
ตุ่นไม่มาเหรอรุ่น17มันติดอะไรนะ
แสดงว่ารู้จักตุ่น
ลากมันมาเรียนอีก
พี่อะไรนะครับเนี่ย
ผมสูงนะ ผมรุ่น15
ไม่ยอมมาเลย
มันนึกว่ามันจะมาบอกมันรวมรุ่น17รวมได้เยอะเลยนะครับ
นี่ดื่ม
ไม่ ใจก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ
ใช่ มันเก็บมันหาตังค์เก่งไอ้ตุ่น เห็นมีแลนลงแลนลี่ประจำ
ให้ได้เธอยิ้มเธอชื่นใจ ก็ไม่ได้คิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สนไม่เห็นแค่อะไร ก็ได้รับข้างเดียวคือไว้ ไม่
อยู่ที่จังหวัดเลยครับ
ใจฉันคง
ที่จังหวัดเลยครับ ที่ว่า
ทางปากกาอาจารย์เนตรไปกันจุฬาผมไม่ไปจะไปญี่ปุ่น
ก็ไม่ได้คิด
อาจารย์น้องอาจารย์ไทยสอนรุ่น17มา
ไม่ได้สนไม่เห็น
นายแน่มากรุ่น15ทางปากกาเนตรได้
ดูกล้องเลย เออ ดีมากเลยนะ
ขออีกครั้งครับขอยกอีกครั้งครับขอยกอีกครั้งครับยกอีกครั้งได้ไหมครับท่าน
ไม่พี่นั่งนี่เลย
ผมไม่ได้เล่นเฟซ